สวัสดีเจ้า เที่ยงวันนี้มาอยู่ที่ร้านน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนะเจ้า อยู่ที่ถนนซุปเปอร์ค่ะ ทางที่จะไปตลาดอ้อมเมืองนะเจ้า เข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศการตกแต่งร้านเป็นแบบไม้ไผ่แล้วก็เป็นโคมเป็นตุงล้านนานะคะ สีสันสดใส สีที่อินเทรนด์นะคะ ของคนไทยในช่วงก่อน คือสีส้มค่ะ มาดู location กันนิดนึงค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ทางด้านหลังของร้านน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนะคะ ไม่ต้องจอดริมถนนก็ได้นะคะ มาดู location กันเล็กน้อยนะคะ นี่คือถนนซุปเปอร์ค่ะ เอาเป็นว่าคุณมาที่สี่แยกหนองหอยนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายมาทางโรงเรียนมงฟอร์ตนะคะ ผ่านแอมเวย์ค่ะ ผ่านโรงเรียนมงฟอร์ตนะคะ ผ่านปั๊มน้ำมันเชลค่ะ ผ่านมาเรื่อยๆเลยนะคะ ผ่านโครงการ Star Avenue ค่ะ ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ และซ้ายมือก็คือร้านน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองค่ะ ตอนนี้มีขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะคะลำแต๊ๆเลยนะคะ 89 บาทค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 นะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็ได้น้ำสมุนไพรด้วย ถ้าตรงไปนะคะ ซ้ายมือจะเป็นตลาดอ้อมเมืองนะคะ ถ้าตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกซุปเปอร์นะคะ และเห็นทางด่วนด้านหน้าได้ไหมคะ ตรงไปก็จะเป็นสันกำแพงค่ะ มาไม่ง่าย มาไม่ยากนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ ทางด้านหลังนี้นะคะ เข้ามาก็จะเห็นเป็นเนี่ยแหละค่ะ บ้านไม้นะคะ บ้านไม้ไผ่ มุงหญ้าคานะคะ นี่แหละค่ะ ชื่อร้านน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองค่ะ บรรยากาศก็ให้ความเป็นล้านนา แล้วก็มีตุงสีส้มแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ มีการผสมผสานระหว่างแชนเดเลียกับหญ้าคาแบบล้านนานะคะ ทำเป็นโดมค่ะ ข้างในก็จะเย็นสบายนะคะ วันนี้เรามีเซเลบมาด้วยนะคะ
วันนี้สีสันสดใสมาในธีมสีชมพูนะคะ มาทานน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนะคะบุฟเฟ่ราคา 89 บาท มา 4 จ่าย 3 นะคะ
คุ้มมากๆเลย
โปรนี้ก็เหมือนทานฟรีแล้ว
ค่ะ คุ้มมากค่ะ ทานอะไรคะ
สวัสดีค่ะ น้ำยาอร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้สุดยอด
ค่ะ
โอ้ยชมพูสุดฤทธิ์
อร่อยไหมคะ
ว้าว
ทานอะไรคะวันนี้
ขนมจีนค่ะ
<chuckles>
น้ำยาค่ะ
ค่ะ
น้ำยาอร่อยมากค่ะ
ดีค่ะจะนั่งนี่ไม่นั่งนี่
อะ
มา
ได้เลยตรงไหนก็ได้แล้วแต่
ก็ได้ อันนี้มันมีที่พิงดิพี่ชอบ
มีสมาชิกมาใหม่นะคะโต๊ะนี้ก็ได้นะ แล้วแต่
ดีกว่า อันนี้มันห่างเลย
<laughs> แล้วแต่
เดี๋ยวฝากให้อีกไก่
วันนี้เรามี คุณโรส
นี่ไม่รัก
ค่ะ
สวยจังเลยอะไม่เจอนานมาก สีผมนางเลิศนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
วันนี้มาอยู่ที่ไหนคะ
น้ำเงี้ยวอ้อมเมืองค่ะ
เต็มปากอะ
อร่อยไหมคะ
เพิ่งมาค่ะเดี๋ยวจะรีวิวในที่
<laughs>
อร่อยต้องถามคนนี้
กินมื้ออิ่มมื้อเพจนะคะ
อร่อยมากๆค่ะอร่อยค่ะ
สำหรับเมนูนะคะก็จะมีนี่ค่ะ แกงเผ็ดค่ะ ดูสีก็รู้เลยนะคะ ว่าต้องอร่อยแน่นอนนะคะ แกงเผ็ดค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานนะคะ อันต่อไปอะไรคะคุณแม็กกี้
น้ำยากะทิปลาค่ะ
ค่ะ
อันนี้น้ำยาป่านะคะ
ค่ะ ใส่หม้อดินน่าทานเชียว
อันนี้น้ำเงี้ยวค่ะ
ค่ะ หลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณสามารถอิ่มอร่อยได้ในราคาเพียงแค่ 89 บาทค่ะ นี่ก็น้ำเงี้ยวหม้อใหญ่นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีข้าวซอยไก่อีกด้วยนะคะ ข้นๆค่ะ ดูสีน้ำกะทิก็รู้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นข้าวซอยกับเส้นกรอบนะคะ ของหวานก็มีค่ะ ของหวานวันนี้จะเป็นเฉาก๊วยค่ะ แล้วก็ลอดช่องนะคะ ส่วนนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงรส นี่ใครอยากกินข้าวแกงเขียวหวานก็มีนะคะ หรือใครอยากกินนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเลิศหรือจะเป็นเส้นขนมจีนสดๆแบบนี้นะคะ นอกจากบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำสมุนไพรให้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นน้ำมะตูมค่ะ ก็ตักได้เลยนะคะ น้ำมะตูมชื่นใจ
ครับ ตูม
ในหม้อดินค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็สวยงามนะคะ ตกแต่งด้วยตุงสีส้มนะคะ รอบร้านเลยนะคะ ก็มีพัดลมระบายอากาศค่ะ นี่ก็แนะนำร้านน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะคะ เบอร์โทรมีนะคะ 065-415-1188 นะคะ ติดต่อคุณเสกสกลได้เลยค่ะ แล้วมาอิ่มอร่อยกันทุกวันนะคะ ที่น้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนะคะ ท่านละ 89 บาทค่ะ และพิเศษสุดโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 นะคะ ฟรีน้ำสมุนไพรด้วยค่ะ